ไปแล้วครับเสียหารเสียหารนะสีน้ำเงิน เสียกันนะโอ้ยคว่ำไหมคว่ำคว่ำไหมคว่ำไหม
เมาแล้วครับ
ไม่คว่ำคว่ำไหมไม่คว่ำ
ไปสังเกตเรากินเราหลายว่าหันเราสิแห้งหลายกว่าเก่าอยู่ดอกมันเนี่ยว่าหันลืมเขาเกียร์รถผู้ใดว่าหันเรา
เสียหารบินบินโชว์บินโชว์
เอา โอ้ไล่ไปได้
คอยดูคอยดูลายมาสูงขึ้นมาแล้ว
มา เอา
มาแล้วบินแล้วบินแล้ว
เร็ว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  เอาเร็ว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 เย็บเอา
เจอเกพันแล้วเจอเกพันแล้ว
ระวังเบรกหัวปัดหัวไปไป
เจอเกพันแล้วเอาเอาเบรก
แพทถอยแพทแพทถอยแพท เออ
โอ้ยมีความครับมีความ
ใส่ใส่ใส่เจ้าของรถใส่เจ้าของรถอ่ะ
เจ้าของรถจะใส่ยกมือ
ขอเศร้าจักหาร้อยเลย
ไปแล้ว
เศร้าจักหาร้อยเด้คนที่ไปแข่งนี่เอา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  สู้ตาย
สู้ไปเออเอาอีเหลืองอีเหลืองหายไปไหนอีเหลือง
ไฟไทยนี่ ไม่ใช่รถกู
มาแล้วมาจะติดแล้ว
แพ้งานนี่เมาทั้งคืนละเจ้า อีพ่อใหญ่เอ้ยแถมวิทยุสื่อสารพอ
โอ
เจ้าของขายวิทยุสื่อสาร
มาโอเป็น
ง่ายที่สุดเมืองอุดรเรา แต่ว่าโลกขับรถออโต้แอนแต่ว่าญาติมันเสียเงิน้
มาแล วกระทิงดงกระทิงดงเปิดล็อกได้ไหม
บอกเล่าแด่บอกเล่าแด่เพราะมันกินรถชมรถกินรถชมวิวขับรถนะ
อ่ากินล็อก
ไม่เด้อมาไม่เด้อเหยียบเลยเหยียบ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 ไปเลย
ออกไปออกมาแล้วครับดูครับลุ้นกันหน่อยครับมาจะหันหรือเปล่า ไม่เท้าใครไม่เท้าใครกรรมการดูด้วยนะครับแพ้หรือเปล่าเนี่ยครับไม่เท้าโผล่ออกมาเนี่ย มาไงครับสิงห์ดำได้ไงครับ
ไปเกินไปเกิน เอา เจ้าเบิ่งเอาเด้อมันลูกเขยไผไม่ต้องผีบ้าหลาย
ความกล้าดู
ผีบ้าใส่มาเกิดเจ้าเบิ่งเอาโลดพี่น้อง
อ้าว
เอา
อย่าคิดจะคิดเข้ามา
เดี๋ยวเข้ามา
ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับมันจะก้มกระจก
ว่าไผเนี่ยไผเบิ่งเอารถบัตรเนี่ยลูกเอาเอา เอ้ยมาสั่งได้ป่านก๋วยเตี๋ยวเอา
ลอยลอยเนินไปแล้วครับ
สูสีสูสีตอนนี้ยังรอโค้งสุดท้าย
ดูให้ดี
โค้งสุดท้ายใครจะมาก่อนครับจิ๊บซูซูกิหรือว่าโตโยต้า
มาแล้วครับขึ้นเนินมาแล้วครับ
เฮ้ยสูสี
ขึ้นเนินมาแล้ว
เรียนมาเลยโคกี้แล้วครับรถไกลรถไกล
พี่น้องช่วยเชียร์กันหน่อยครับ
มีเหินแน่นอนงานนี้มีเหินแน่นอน
ดูให้ดีมาใครจะพอก่อน
มีเหิน
เร็วเร็วเร็ว
สูสีสูสี
เชียร์หน่อยเร็ว เอาละครับเบียดกันมาอย่างติดๆ
โอ้ยคู่กี้คู่กี้คู่กี้
เครื่องสาม
คู่กี้ กินกันที่โคได้แล้วกินกันที่โคได้แล้วเร็ว ไปไป มาอาโจโคตรซ้ำบ่ต้องไปแล่นดอกแค่แต่ยังบ่ทันได้ออกมือเนี่ย กูจะเตะคนเดียว มันไปกดซ้ำแม่มันไปศูนย์เลยจุดศูนย์ศูนย์อยู่มึงแล่นลงไปมือเนี่ย กูว่าเสียศาสตร์เกิดคอนแทคออฟรถแท้น้อง
ชมรมไหน
นักซื้อข้าวครับประกันบ้าบิน
ไปบอกด้วยครับ เรียบร้อยครับเป็นไปตามความคาดหมายครับ อ่า เดี๋ยวขอคั่นรายการสักครู่นะฮะขอคั่นรายการสักครู่ เดี๋ยวขอเชิญ ชมรมปูตรงนะฮะจากกาฬสินธุ์นะฮะ มาทางนี้เลยฮะขอเชิญพี่ออสเป็นผู้รับมอบแทนนะฮะ ปูตรงนะฮะ มอบทุน สมทบทุนการกุศลในวันนี้นะฮะ
เตะเตะ
ชมรมฟูตรงนะฮะจากกาฬสินธุ์นะฮะมอบเงินสมทบทุนสองพันบาทนะฮะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้ยมันดึกมันหล่อแห้งนักแข่ง
ก่อนสวนอีกนะ
มันเสียมาหาสวน
จะมอบตังช่วยเหลือที่จะทำวัดของเรานะครับโดยนำโดยคุณน้อยวันนี้มามานะครับมาจากสปปลาวนะครับวันนี้ประธานเรามาไหม อ่าคุณน้อยพูดสักหน่อยหนึ่ง
ในนามทีมมันสสปลาว ที่ได้มาร่วม กับงานทีมงานออฟโรดอุดรที่นี่ก็ อยู่ดีใจที่ได้มาเบิ่งสภาพสนามและก็จัดการแข่งขันที่ม่วนและก็คึกคื้นเรื่องเรื่องอาหารการกินและ ที่พักและก็การต้อนรับที่ดีของหมดทุกคน หวังว่าปีหน้าจะ ได้มีการร่วมมือกันและก็สร้างสีสันให้ทั้งสองทีมระหว่างทั้งลาวและทั้งไทยที่ได้ไปมาร่วมสู้กันแลกเปลี่ยนบทเรียนซึ่งกันและกัน ขณะนี้เมื่อทุกคนในนามทีมสมาคมออฟโรด ของแห่งประเทศลาว มีความยินดีและก็ขอบใจและก็จะทำบุญร่วมและก็ เมื่อทุกคน ถือว่า ในนามข้าพเจ้า ขอขอบใจเป็นครั้งที่สองและขอมอบเงินให้แก่วัดเป็นมูลค่าหนึ่งล้านกีบเนาะขอบใจ
อ้าวเสียงปรบมือเลยหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านกีบนะครับ
ผม
ครับโอเคครับผมครับ
เอาขอได้ยินว่าล้านบาทว่ามันเดียว
ทีมงานยืนเลยเลยครับ
เมื่อเนี่ย โอ้ยเอาเป็นท้ายรูปเป็นที่ระลึก
ตะกี้นะครับ เราได้ชมรถการ์ตูนจากเนินจนเพลาขาดนะครับอยากรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนขับ
อ่ะ
โซ่เราจะมีกิจกรรมครับเชิญ ทางทีมงานนะประสานมานะครับเราจะส่งรถไปร่วมแข่งประมาณสองคัน
ประสานมาประสานมา
เฮ้ย
สองร้อยคันครับ
สองร้อยคันนะครับ
คันเออโอ
คนหัวเราะนะครับดูหน้าคนรับปากนะครับผมไม่ได้รับปาก
้ย
ตอน